สวัสดีครับ ผมมานพ Product Genius นิสสัน บี ที เอ ออโต้ วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์ NISSAN ALMERA รุ่น วี แอล Sportech ใหม่นะครับ ก็คือรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พอดีรุ่นนี้ผมเตรียมรถจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับ ด้านหน้าไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ อ่าแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยเลย แล้วก็กระจังหน้านะครับ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นแบบ V-Motion อ่าแบบรังผึ้งนะครับ พร้อมตัวนี้จะมีอ่าอ่าเรดาร์เซนเซอร์นะครับ ตัวนี้อ่าช่วยเตือนก่อนชนและระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับอ่าการดีไซน์ออกแบบก็คืออ่าตัวล้อแม็กล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กปัดเงาสีเทาดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้อ่าส่วนตัวนี้กระจกจกมองข้างจะเป็นสีเงินนะครับ เพื่อให้เข้ากับลิ้นด้านหน้านะครับ สเกิร์ตด้านหน้า และตัวนี้ก็จะมีกล้อง Around View Monitor รอบคันนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับเนี่ยนะครับอ่าส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็คือจะเป็นอ่าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี อ่า Signature นะครับอ่าช่วยให้ดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว Almera นะครับอ่าด้านหลังก็สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นอ่าสีเงินนะครับ เป็นลิ้นสีเงินดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวหนังสือ Sportech นะครับ ตัวนี้ Sportech รุ่น วี แอล นะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูอ่าภายในห้องผู้ขับขี่กันนะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าก็คือกุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูภายในรถกันเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็อ่าอันนี้ผมติดเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบก็คือจะเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับ ตัวนี้อ่าทำให้ดูสวยหรูและสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะอ่ามีกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ ตัวนี้อ่าพวงมาลัยพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบอ่า D-Shape นะครับ ออกแบบมาใหม่นะครับสำหรับตัว Almera Sportech ทำให้ดู สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็จะมีฟังก์ชันปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ได้เลยนะครับ ลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ เวลาเราเล่นเครื่องเสียง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกดรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เนี่ยตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ อ่าเรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกส่วนเข็มวัดรอบจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีค่าตั้งค่าแบบดิจิตอลอยู่ด้านในนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเรามาดูในส่วนของเครื่องเสียง เครื่องเสียงจะเป็นแบบทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับ ตัวนี้ นะ นะ สามารถอ่ามองกล้องกล้องกล้องอาราวิวมอเตอร์รอบคันนะครับ ตัวนี้เรากดกดได้เลย นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้แอร์แอร์จะเป็นแบบออโต้นะครับ สามารถปรับตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด องศานะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับโหมดได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม power charger นะครับ ตัวไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็จะมีช่องเสียบ log in นะครับ ตัวนี้ ส่วนเกียร์ เกียร์จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เราจะมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ อ่าแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะมีโลโก้ Sportech ติดตั้งมาจากรถให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่าอันนี้ผมแต่งให้ลูกค้าก็คือเป็นชุดชุดเบาะหนังนะครับ ภายในรอบคันเลยนะครับ ภายในเนี่ยแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้ ด้านคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีแดงนะครับ ดูสวยหรูนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ที่พักแขนตรงนี้ก็มีแต่งลายเบาะหนังหนังให้ด้วยนะครับ สีแดง ตัวนี้ก็จะมีอ่า อ่า ยู เอส บี ใช้เวลาชาร์จโทรศัพท์ ได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ในส่วนในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ของอ่า NISSAN ALMERA รุ่นนี้ก็คือจะเป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ หนึ่งพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ อ่าข้อดีของเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ก็คือ อ่าอัตราเร่งดี การออกตัวดี และประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นนี้อ่าก็จะประหยัดน้ำมันอยู่ อ่า ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอ่ารุ่นนี้ก็คือจะรับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้ากันนะครับ อ่า ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้านะครับอ่าตัวนี้อ่าผมแต่งให้ลูกค้าก็คือหุ้มด้วยเบาะหนังสีแดงเลยนะครับทำให้ดูสวยหรูนะครับอ่าเดี๋ยวผมนั่งภายในรถให้ดูนะครับ อ่า อ่าคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นอ่า หนังสีแดงนะครับตัวนี้ นะเบาะนั่งก็สีแดงตัวนี้ อ่าตัวนี้จะมีช่องอ่าเก็บเอกสาร ใส่เอกสารด้านหน้านะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีที่จับยึดตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า นะครับ ส่วนส่วนแอร์ แอร์ก็จะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเป็นลายใหม่นะครับตัวนี้ออกสีเทาดำนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตเทคนะครับเนี่ย ทำให้ดูสวยงามสวยหรูนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับด้านข้างสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าเพื่อความสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้อ่าก็แต่งอ่าลายหนังให้ด้วยนะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ส่วน ด้านนี้ก็คือ จะมีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างให้ด้วยนะครับ เนี่ยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็มีที่จับยึดด้วยนะครับตัวนี้ เนี่ย ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี เวลาชาร์จโทรศัพท์เนี่ย เพื่อช่วยความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็มีช่องใส่ของได้ด้วยนะครับสำหรับเบาะหนังที่ใส่มาให้นะครับ ตัวนี้เบาะหนังสามารถ นั่งได้สามคนนะครับตัวนี้ เข็มขัดนิรภัยจะมีอยู่สามจุดนะครับ นั่งภายในกว้างขวางนะครับสะดวกสบาย นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกัน น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้สามารถเติมน้ำมันเบนซินนะครับ เติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับ เติม อี สิบ อี ยี่สิบ ได้สามารถรองรับได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนสัมภาระด้านท้ายกัน นะครับ ในส่วนสัมภาระด้านท้ายนะครับ นะครับ ภายในกว้างขวางนะครับสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบ แล้วก็ใส่ถุงกอล์ฟได้ด้วยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ผมแต่งให้ลูกค้าก็คือแถมถาดวางสัมภาระมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ลูกค้าด้วยตัวนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินก็จะมีสายลาก อ่าสายพ่วงแบตแล้วก็ พวกไฟส่องสว่างเวลาเราซ่อมรถนะครับตัวนี้เป็นตัวชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินฉุกเฉินมาให้นะครับ อ่า ส่วนด้านด้านล่างก็คือตัวนี้รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่จะมีชุดปะยางฉุกเฉินนะครับเป็นอุปกรณ์เครื่องมืออยู่ด้านนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับกว้างขวาง สำหรับ NISSAN ALMERA รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัวสปอร์ตเทครุ่นท็อปเลยนะครับสีขาวนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ ก็สามารถโทรติดต่อผมได้เลยนะครับมานพ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับหรือติดต่อทาง Facebook มานพ หรือติดต่อทาง YouTube มานพได้เลยนะครับในส่วนนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้เผื่อท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับสวัสดีครับ